สัญญาณฝนตกทั่วประเทศมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 มาตรวจสอบสภาพอากาศ 10 วันข้างหน้ากับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่เราเฝ้าตรวจสอบสัญญาณฝนอยู่อย่างต่อเนื่อง เราก็ได้พบว่าในช่วงต้นเดือนน่าจะมีสัญญาณฝนที่ดี จะมีฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกกระจายตัวทั่วประเทศอีกด้วย ซึ่งเราจะไปดูโมเดลสภาพอากาศร่วมกัน ว่าจะเป็นวันไหนบ้าง เวลาใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เรามาดูโมเดลสภาพอากาศในวันที่ 29 มิถุนายน 2564 เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนในประเทศไทยมีการกระจายตัวในหลายพื้นที่ ตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล รวมไปถึงภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในบริเวณประเทศเวียดนาม ยังส่งอิทธิพลดึงเอามรสุมที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทยเข้ามาปกคลุม ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ แล้วเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึง 19 นาฬิกา ก็สังเกตเห็นได้ว่าฝนยังคงตกอยู่ในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ส่วนในภาคอื่นๆอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวอยู่บ้างในบางพื้นที่ จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงช่วง 21 นาฬิกา ฝนยังคงตกอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านฝั่งตะวันออกของภาค ส่วนในภาคอื่นๆนั้นยังคงมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึง 1 นาฬิกาของวันที่ 30 เราจะเห็นได้ว่าฝนที่ตกอยู่จางหายไปแล้ว เราจะเลื่อนเวลาต่อไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกา ก็ยังไม่มีฝนตกลงพื้นที่ใดของประเทศไทย เราก็เลื่อนต่อออกไปเรื่อยๆ จะพบได้ว่าเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 30 นี้ จะมีฝนตกในแถบจังหวัดภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา ฝนก็จะมากระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑล จะทำให้มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ของวันนี้ แล้วเมื่อเลื่อนเวลาออกไปจนถึง 22 นาฬิกา ฝนเริ่มเคลื่อนมาสู่ภาคตะวันออก แล้วมีบางส่วนเข้าไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลออกไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกา ก็ยังไม่มีฝนตกลงพื้นที่ใดของประเทศไทย แต่พ่อแม่พี่น้องเราสังเกตจะมีปริมาณน้ำฝนที่เป็นมรสุมอยู่ตรงมหาสมุทรอินเดียกำลังพัดเข้ามาสู่ประเทศไทย แล้วเมื่อเราเลื่อนเวลาโมเดลออกไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าลมมรสุมเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ได้พัดเอาความชื้นและฝนที่เข้ามาตกที่ประเทศไทยที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ แต่ยังคงมีปริมาณน้ำฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น และเมื่อเราเลื่อนเวลาโมเดลออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา แล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนจะตกในรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในภาคอื่นๆยังคงไม่มีฝน แล้วเมื่อเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 2 เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดตากและภาคตะวันออกตอนบน จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาเพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลง ฝนยังคงไม่ตกในพื้นที่ใดในช่วงเวลานี้ จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนกระจายตัวในด้านขอบของภาค จากนั้นเมื่อเราได้เลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา เราก็ยังสังเกตเห็นได้ว่าภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนัก รวมถึงภาคกลาง และภาคใต้ตอนล่าง จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลออกไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 3 เราจะพบว่าไม่มีฝนตกเลยในที่ใดในช่วงเวลานี้ และเลื่อนเวลาออกไปจนถึง 5 นาฬิกา ฝนก็ยังไม่ตกเลย นอกจากภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดเท่านั้น จากนั้นเราได้เลื่อนเวลาออกไปอีกจนถึงเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 3 เราก็สังเกตเห็นว่าจะมีฝนตกหนักที่ภาคใต้ตอนล่าง เป็นสีเข้ม ส่วนในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเวลานี้ยังคงมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าฝนวันนี้จะไม่มีในประเทศไทย อาจจะมีบ้างเพียงเล็กน้อยของพื้นที่ แล้วเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 4 มิถุนายน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีฝนตกในประเทศไทยในช่วงเช้านี้เลย จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนตกที่ภาคใต้และภาคตะวันออก ส่วนภาคอื่นจะมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อย ในช่วงวันนี้คงเป็นวันเดียวที่มีฝนน้อยที่สุด จากที่เราดูโมเดลกันมา ในหลายพื้นที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงวนเวียนอยู่ในประเทศเวียดนาม อยู่ในแทบทุกวัน หลังจากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนยังคงกระจายตัวอยู่ในภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคเหนือบางส่วน อาจจะมีฝนปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นในช่วงเวลานี้ จากนั้นเมื่อเลื่อนเวลาต่อไปจนถึง 23 นาฬิกา แล้วจะเห็นได้ว่าฝนเริ่มตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาค ก็เนื่องมาจากความกดอากาศต่ำ และเคลื่อนต่ำลงมาใกล้กับบริเวณประเทศไทยมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 5 มิถุนายน เราจะสังเกตเห็นว่าฝนยังคงอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และในฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศไทยเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลออกไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนที่ตกจะตกอยู่ในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ส่วนในภาคเหนือ ภาคกลาง จะมีปริมาณน้ำฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น และหลังจากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนจะตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกกระจายตัวอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย และอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ หลังจากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึง 22 นาฬิกา ฝนยังคงตกหนักอยู่ในแถบภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง และเมื่อเราเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกา ก็ยังสังเกตเห็นว่ายังมีปริมาณน้ำฝนกระจายตัวอยู่ในทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย แต่ก็ยังมีฝนตกหนักได้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออก จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกา เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เราก็จะพบว่าช่วงเวลานี้มีฝนตกกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่เกือบทั่วทุกภาคของประเทศไทยเช่นกัน ฉะนั้นเราจะเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา จะพบว่ามีฝนตกกระจายตัวอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย และมีฝนตกหนักบางแห่ง ถึงหนักมากก็ยังมีนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าฝนในประเทศไทยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วเมื่อเลื่อนเวลาออกไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกา เราจะเห็นได้ว่าฝนยังคงมีอยู่ในตอนบนของประเทศไทย ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเราจะเลื่อนเวลาต่อไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าลมมรสุมก็ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ยังคงพัดนำความชื้นมาสู่ประเทศไทย และก็ยังคงมีฝนตกได้ในช่วงเวลาบ่ายถึงค่ำเช่นกัน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับเอาน้ำฝนกันอย่างทั่วหน้า ที่จะมีฝนตกกระจายตัวในทั่วประเทศ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและความห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ